ห้า เหตุผลที่คุณควรเลือกซื้อ มาสด้า สอง หนึ่ง ด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดที่ เก้าสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันสุดๆ ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร สอง ระบบเกียร์อัจฉริยะ หก สปีด Skyactiv Drive ช่วยให้รถ มาสด้า สอง ขับขี่ได้ง่ายในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางลาดชัน มาพร้อม Sport Mode ช่วยเพิ่มความเร้าใจให้คุณขับขี่สนุกได้มากยิ่งขึ้น สาม Apple CarPlay ช่วยให้คุณเพลิดเพลินด้วยเสียงเพลงตลอดการขับขี่ และยังเดินทางได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้วยแผนที่นำทางบนสมาร์ทโฟนของคุณ สี่ เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบ iActive Sense ช่วยเตือนในมุมอับสายตา และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยเซ็นเซอร์หน้าหลังกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง และ ห้า ที่ขาดไม่ได้ ด้วยดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ให้ความสปอร์ตหรูหราพรีเมียม มาพร้อมรางวัลการันตี Car of the Year Japan นี่จึงเป็น ห้า เหตุผลง่ายๆ ที่ว่าทำไมคุณควรเลือกซื้อ มาสด้า สอง และ Surprise Deal รับฟรีทันทีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ออกรถวันนี้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกขับฟรีได้นานสูงสุด เก้าสิบ วัน คุณพร้อมเป็นครอบครัว Mazda แล้วหรือยัง